จะมานะครับรีวิวติดตั้งการ์ดหม้อน้ำ were wolf นะครับกับเจ้า MT-07 นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะฮะเพราะว่ามันอาจจะใส่ยากนิดนึงก็เลยทำรีวิวติดตั้งให้นะครับอ่าโอเค ครับก่อนอื่นเลยอันดับแรกก็ง่ายๆเลยถอดนะฮะน็อตกาบข้างนะครับสี่จุด นะครับ โดยใช้หกเหลี่ยมนะครับอ่าเบอร์ห้านะครับผมตัวเดียวเลยใต้เบาะเขามีนะ เบอร์นี้ นะครับ สามารถติดตั้งการ์ดหม้อน้ำ were wolf นะครับผม มันจะติดนิดนึงเพราะว่ามันจะมีตัว wrap แอร์นะครับที่มีช่องเข้า แล้วก็ถอดข้างนี้ ครับ ก็จะถอดยากนิดนึงเพราะว่า ทางญี่ปุ่นเขาใส่ตัวนี่ไว้ โอเคเรียบร้อยครับ ถอดเรียบร้อยนะครับก็ทำการใส่กาบมะน้ำไป โอเคครับก็จะเป็นกาบมะน้ำนะครับจะมีขัดเงากับอ่าสีดำหยาบนะครับผมอันนี้เป็นสีดำหยาบนะครับผมนะฮะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำหยาบนะครับ เป็นอ่าทำด้วยนะครับอ่าสแตนเลสนะครับเกรดสามศูนย์สี่ครับหนา หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็จะมีแผ่นยางรองกระแทกให้หกจุดนะ โอเคทำการใส่เลย ก็ ค่อยๆสอดเข้าไปนะครับ นะครับตัวนี้มันจะสอดเข้ากับตัว กาบมะน้ำพอดีนะครับก็ค่อยๆสอดเข้าไป นะครับ ก่อนอื่นก็ให้มันแนบนะครับแนบอ่าโอเคต้องตากล้องช่วย อ่ะโอเคมันก็จะเข้าแล้ว อ่านะครับง่ายๆนะครับเนี่ยครับมันเกือบจะติดเราต้องสอดหน้าไปแล้วก็ดันขึ้นมานะครับมันเกือบจะติดตัวแรปแอร์ตรงนี้ถ้ามันติดก็เราก็งับหน่อยก็ได้อ่ะอันนี้รู้สึกจะใส่ได้แล้วโอเค ตัด อ่ะโอเคเห็นไหมเราก็พอให้ตรงรูแล้วเราก็เตรียมน็อตเข้ามาเสียบ อ่ารูบนก่อนนะ ปึ๊บ แล้วก็เล็งรูล่างนะครับรูล่างว่าให้น็อตตรงไหมตรงแล้วก็ ตั้งไม่ยากครับเร็วมากผมติดตั้งแป๊บเดียวเอง นะได้แล้ว มาตึงมือก่อนข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยไขแน่นอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยไขแน่นอีกที ต่อไปก็ข้างนู้นนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เล็งรูให้ตรงเหมือนกันเนี่ยฮะเล็งรูให้ตรงนะ ต้องดูไอ้ตัวกิฟนี่นะครับให้มันตรงรูนะครับแล้วก็กาบมาน้ำรูตรงกันแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ อันนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือเราทาบแล้วก็รูอย่างนี้ก็ได้อันนี้ผมให้ท่านดูสองวิธี ปุ๊บ ต้องเช็คดูไอ้ตัวกิฟด้วยนะครับ มันจะขยับได้ ตัวนี้แหละมันจะทำให้เราใส่ยาก อย่างอย่างเงี้ยใส่ใส่ยากแล้ว ผมก็ต้องขยับให้มัน โอเค โอเค เรียบร้อย นะครับ ก็ถ้าใครไม่สะดวกติดตั้งเองก็มาที่ร้านได้นะครับ เราก็จะติดตั้งให้นะครับ ติดตั้งให้ ก็เนี่ยครับเป็นอัน ครับ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้เวลาติดตั้งการ์ดนะคือต้องดันเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อให้โฟมอ่ะมันไปดันกับการ์ดหม้อน้ำนะครับทำให้ทำให้ไม่เกิดเสียงดังนะครับ เราต้องดันด้วยนะครับเนี่ยผมดันให้ดู แล้วก็ค่อยขันให้แน่นนะครับสองข้างเลย อันนี้ทีละข้างนะครับ ก็ตึงๆมือพอนะครับ เพราะมันเป็นกิฟล็อก โอเคทดสอบข้าง อ่ะเนี่ยมือดันนะครับ แล้วก็ ขัน มือดันแล้วขันเห็นไหมถ้าเราไม่ดันมันก็จะหลุดออกมา แต่ถ้ามือดันปุ๊บเนี่ยมันเป็นรูสล็อตแล้วมันมีบวกโฟมยันไว้ มันก็ทำให้การติดตั้งนี่แน่นนะผมขันแล้ว อ่า ก็เลยทำรีวิวดีกว่านะครับ เพื่อจะให้ เพื่อนๆสามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้ง่าย ๆ นะครับผมนะฮะ สำหรับชาว MT-07 อ่ะเห็นนะ แน่นเลยคราวนี้แน่นเลยนะครับเพราะโฟมมันจะโดนตัวมัน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็ฝากเพจ Werewolf Accessory Shop ด้วยนะครับ โอเคครับ